ท่านสื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนองแขมบางแคภาษีเจริญกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ และ นางสาว สิรินรักษ์รายาคณานุรักษ์ ในวันนี้ได้มาส่งหนังสือถึงท่านพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เพื่อขอให้สอบสวนนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมหรือสสเอพระบาท เนื่องจากผมได้รับการร้องเรียนจากคุณสิรินรักษ์รายาคณานุรักษ์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดปัตตานี ได้ร้องเรียนกรณีนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหรือชื่อเดิม นายนราวิทย์ชยะ ชื่อเดิมคือนายนราวิทย์ชยะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมหรือสสเอพระบาท และเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ว่ากระทำการฝ่าฝืน หรือปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม หรือไม่ ซึ่งมีลักษณะร้ายแรงโดยมีรายละเอียดข้อเท็จจริงดังนี้ ข้อที่ 1 เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2553 คุณสิรินรักษ์รายาคณานุรักษ์ได้โอนเงินค่าหน่วยกิตนักศึกษาโครงการหลักสูตรปริญญานิติศาสตร์บัณฑิตภาคพิเศษ วิทยาเขตบางนารุ่นที่ 2 จำนวน 21,500 บาท เข้าบัญชีนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคหรือนายนราวิทย์ชยะ เมื่อครั้งเป็นนักศึกษาโครงการหลักสูตรปริญญา นิติศาสตร์บัณฑิตภาคพิเศษวิทยาเขตบางนานำไปชำระค่าหน่วยกิตทางการศึกษาแต่ไม่ดำเนินการ จนถึงปี 2562 เมื่อนายพีรวิทย์ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 25 คือชุดปัจจุบัน แล้วยังไม่คืนเงินจำนวนดังกล่าวให้กับนางสิรินรักษ์รายาแต่อย่างใด 2. นางสิรินรักษ์รายาได้ฟ้องนายพีรวิทย์ต่อศาลแพ่งพระโขนงเรื่องละเมิดเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายตามจำนวนเงินที่เสียไปจำนวน 21,500 บาทพร้อมดอกเบี้ยและค่าวิชาธรรมเนียมพระโขนงมีคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่มม226/2563 คดีหมายเลขแดงที่มม226/2564 ซึ่งเลขจะตรงกัน ลงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2563 ให้นายพีรวิทย์ชำระเงิน 21,500 บาทพร้อมดอกเบี้ยและค่าวิชาธรรมเนียมแก่นางสิรินรักษ์รายาณวันพิพากษา นายพีรวิทย์เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรม คดีหมายเลขดำที่มม226/2563 คดีหมายเลขแดงที่มม226/2564 ลงที่ 30 พฤศจิกายน 2564 บังคับให้นายพีรวิทย์ปฏิบัติตามคำพิพากษาหรือคำสั่งที่กล่าวแล้วภายใน 15 วันนับแต่ได้รับคำบังคับนี้ ดังนั้น นายพีรวิทย์ขณะที่มีคำพิพากษาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรม ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง และนายพีรวิทย์ ไม่เคารพอำนาจของตุลาการ ทั้งที่ตนเองนั้นปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายอำนาจนิติบัญญัติ ถามดังกล่าวข้างต้นปรากฏอย่างชัดแจ้งว่าการกระทำของนายพีรวิทย์ เรื่องลือดลภาคหรือนายนาราวิชยะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคไทยรักธรรม และเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 เมื่อศาลแพ่งได้มีคำพิพากษาและคำบังคับแล้วไม่เคารพกฎหมาย ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ประชาชน เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ รวมทั้งผู้การของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระพ.ศ. 2561 ดังนี้ ข้อ 1 ต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรณภาพแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชน ข้อ 12 ยึดมั่นหลักนิติธรรม และประพฤติตนอยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีของประชาชน ข้อ 17 ไม่กระทำการความเสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง ข้อ 21 ปฏิบัติหน้าที่ราชการอย่างเต็มกำลังความสามารถและยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมโปร่งใสและตรวจสอบได้และปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวม จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ของปปช.อย่างเคร่งครัดต่อไปโดยเร็วที่สุดหากได้ผลประการใดกรุณาแจ้งให้ข้าพเจ้าและพี่น้องประชาชนทราบด้วยจากขอบพระคุณยิ่ง มีการลงชื่อทั้งผู้เสียหายคือนางศิรินรักษ์ลายาคณานุรักษ์และกับผมนายวัชระ เพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พิพากษาที่ ได้คัดมา จาก ศาลแพ่งพระโขนง มี การรับรองเรียบร้อยจากเจ้าหน้าที่ ของศาลแพ่งพระโขนงนะครับนี่คือคำพิพากษา และนี่คือ ท่านผู้พิพากษาที่มีคำตัดสิน ซึ่งได้แนบท้ายในหนังสือร้องเรียน ทุกฉบับเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอให้คุณศิรินรักษ์ลายามายืนยันข้อเท็จจริงว่าเป็นจริงตามนี้หรือไม่นะครับ ครับ
คำพิพากษา
ครับ
เป็นไปตามนั้นอันนี้ ให้ เรามีแล้วใช่ไหมอ่ะ
มีแล้วครับแล้วก็ ที่แนบมาก็คือใบเปลี่ยนชื่อจากทะเบียนราษฎร์นะครับจากนายนราวิชยะเป็นนายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาค และรายชื่อนักศึกษา ของนิติศาสตร์บัณฑิตนะครับ ในขณะนั้น และคำพิพากษาซึ่งคำพิพากษานี่ได้ถ่ายสำเนานะครับศาลก็จะเห็นว่ามีตราประทับของเจ้าหน้าที่ศาลนะครับและมี คำบังคับคดีของ ศาลนะครับซึ่งได้ให้นายนราวิชยะหรือพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคปฏิบัติตามคำพิพากษาภายใน15 วัน
ไอ้ก่อนขึ้นมาบ้างหรือเปล่า
หรือคุณพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคเนี่ย ไม่จบ เรียนไม่จบ
แล้ว อ๋อเรียนด้วยกัน
เรียนด้วยกันห้องเดียวกัน
แล้วก็โอนเงินค่าเทอมให้ไปช่วยจ่ายให้หรือไง
คุณนราวิทย์เป็นคณะกรรมการ
อ๋อ